คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงการงานแบบละเอียด
โดยเนื้อหาจะต่อเนื่องจากคลิปพื้นดวงของราศีกันย์ หากใครยังไม่ได้รับชมคลิปพื้นดวงนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับโดยเนื้อหาคลิปนี้จะประกอบไปด้วย
คนที่กำลังหางาน คนที่ทำงานประจำหรือคนที่รับราชการ และคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวครับ มาดูในเรื่องของการงานกันบ้างนะครับ คนที่กำลังหางานเป็นอย่างไรนะดูซิ มีโอกาสงานเข้ามาไหมไพ่ขึ้นว่าโอกาสมีเข้ามานะครับ ขึ้นอยู่กับ การเตรียมตัวนะครับแล้วก็การเตรียมใจของตัวคุณด้วยนะครับในเรื่องโอกาสมันมาเข้ามาแล้วนะว่าเราเนี่ยจะจัดการในโอกาสนั้นอย่างไร แล้วก็ทำให้สุดความสามารถทำให้เต็มที่มากน้อยแค่ไหน เพราะโอกาสนั้นจะมีเข้ามาด้วยการที่คุณเนี่ยต้องมีความตื่นตัวตลอดเวลานะครับในการที่จะมองให้เห็นโอกาสแล้วก็คว้าเอาไว้อย่างเต็มที่นะครับต้องรู้ตัวเองก่อนนะว่าคุณเองเนี่ยสนใจในเรื่องงานในรูปแบบไหน แล้วก็สามารถทำตามที่คุณฝันได้นะทำตามที่คุณต้องการได้ แต่ต้องมีการเตรียมตัวอย่างให้พร้อมก็แล้วกันเนี่ยในเรื่องของความรู้ความสามารถต่างๆ ให้เพื่อพร้อมจะได้เกิดความสำเร็จที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าไพ่แนะนำอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของ 10 ไม้นะครับในเรื่องของการเตรียมตัวนะในเรื่องของการเตรียมใจ ในเรื่องของการกระทำหลาย ๆ อย่างเนี่ยให้มันมี การจัดการบริหารเรื่องต่างๆ ให้มันรุ่ร่วงไปด้วยดีนะครับ ในเรื่องต่างๆเนี่ยถ้าหากเตรียมตัวแล้วมันจะเริ่มต้นได้อย่างไม่เกิดความผิดพลาดนะครับ แล้วก็เวลาไปสัมภาษณ์งาน เวลาไปพบผู้ใหญ่ เวลาไปพบเจอใครเนี่ยมันจะได้ไม่ติดขัดขัดมีการเตรียมความพร้อม มีการเตรียมคำพูดต่างๆ ให้มันมีในเรื่องของความคล่อง มีความเก่งนะครับ มีความคิดที่เราเตรียมเอาไว้แล้วนะครับ ในเรื่องความสำเร็จก็จะมาเกิดขึ้นอย่างที่คุณเนี่ยไม่ได้คาดคิดคาดฝันเลยนะครับไพ่คือเป็นการเร่งรีบคือการที่อย่าทำอะไรที่มันรีบรนนะ มีการวางแผนดีกว่าในช่วงนี้ก็จะทำให้ในเรื่องความสำเร็จนั้นเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ อย่างที่2ต่อมาไพ่ขึ้นเป็นราชินีถือไม้นะครับ การเตรียมตัวการเตรียมใจในเรื่องของสิ่งที่การกระทำของคุณทุกอย่างเนี่ยนะมันอยู่ที่ว่าสิ่งที่คุณเตรียมตัวนะมันเป็นสิ่งที่คุณต้องจัดการทำให้เรียบร้อยทำให้สุดความสามารถอยู่ที่ความมุ่งมั่นนะของแต่ละบุคคลด้วยนะครับความมุ่งมั่นเหล่านี้ไพ่ขึ้นว่ามันเป็นที่ศักยภาพเป็นที่การเตรียมตัวนะครับในเรื่องของศักยภาพต่างๆที่คุณต้องสร้างให้มีความเก่งมากขึ้นนะครับไพ่คือว่ามันต้องทำให้เกิดความสบายใจอะหมายถึงว่าถ้าเตรียมความพร้อมแล้วมันก็เกิดความสบายใจแล้วก็ทำทุกอย่างได้อย่างเต็มที่นะครับเอาเวลาไปเตรียมไม่ให้ตัวเองประมาทดีกว่า แล้วว่าความสำเร็จมันก็จะเรียบง่ายไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยนะเพราะจริงๆแล้วความรู้ความสามารถทุนเดิมของคุณมีค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับเพียงแค่เสริมเพิ่มเติมให้มีความเก่งมากขึ้นความมั่นใจที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมด้วยเช่นกันนะครับ มาดูในเรื่องของไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับสำหรับคนที่กำลังหางานไพ่ขึ้นเป็นปีขาลนะครับความกล้านะครับการต่อสู้การจัดการเรื่องต่างๆเนี่ยด้วยความมั่นใจนะครับสิ่งที่ทำให้คุณมั่นใจเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามเนี่ยมันย่อมเกิดผลสำเร็จอยู่แล้วนะครับในสิ่งที่ตั้งใจไพ่ขึ้นแบบเป็นในเรื่องของการที่มันเหมือนสรรสร้างด้วยตัวคุณเอง ในเรื่องการกระทำในเรื่องของความมั่นใจนะครับดังนั้นเชื่อมั่นนะในสิ่งที่เป็นตัวเองแล้วก็เชื่อมั่นในครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษา ก็จะคอยทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จที่ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นพระพิฆเนศนะครับก็มีโอกาสนะมีโอกาสเพื่อที่จะไปไหว้พระพิฆเนศขอพรให้เกิดความสำเร็จนะครับขอพรในเรื่องของสติปัญญาให้คุณเนี่ยสรรสร้างทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เกิดความสำเร็จมากขึ้นนะครับเป็นเรื่องของความเชื่อนะถ้าแล้วแต่บุคคลถ้ามีความศรัทธาท่านอยู่แล้วเนี่ยท่านก็จะให้พรนะในเรื่องของความสำเร็จที่ดีมากขึ้นบางอย่างถ้าหากคุณยังไม่เชื่อหรือยังมีความลังเลใจเนี่ยก็ยังไม่ต้องไปหาท่านก็ได้นะครับแต่หากคุณมีความศรัทธาที่มีอยู่เดิมอยู่แล้วเนี่ยแล้วเปลี่ยนไปด้วยสิ่งที่จะทำให้เกิดความสำเร็จมันมาจากแรงศรัทธาที่มาจากใจล้วนๆเลยนะครับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดังนั้นสิ่งต่างๆจะให้พรหรือว่าจะได้รับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ต้องเกิดจากความศรัทธาเป็นทุนเดิมก่อนและความเชื่อมั่นนั้นจะทำให้คุณนำพาซึ่งการกระทำความมั่นใจการตัดสินใจให้เกิดความสำเร็จในอีกหนึ่งทิศทางนะครับ มาดูในเรื่องคนที่ทำงานประจำหรือราชการในช่วงนี้เป็นอย่างไรนะครับในเรื่องของคนที่ทำงานประจำไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของการที่มันได้รับภาระหลายๆอย่างเนี่ยให้มันต้องทำต้องจัดการให้มันเรียบร้อยนะครับด้วยความรู้ด้วยความสามารถของคุณเนี่ยมันก็ผ่านไปได้นะมันก็เป็นสิ่งที่ต้องค่อยๆเป็นค่อยไปค่อยๆทำมันจะมีคนมาช่วยเหลืออยู่แล้วนะครับ มีโอกาสเป็นเรื่องของทีมงานมีโอกาสที่คนรอบข้างเนี่ยให้ความช่วยเหลือนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันต้องเกิดจากการกระทำของคุณเองเกิดจากความคิดของคุณเองเนี่ยในเรื่องของการจัดการให้ทุกสิ่งอย่างเนี่ยมันจัดการไปได้ด้วยดีนะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของการงานหุ้งช่วงนี้นะครับไพ่จะแนะนำอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับไพ่ขึ้นเป็นเจ้าหญิงถือถ้วยนะครับในเรื่องของการตัดสินใจนะครับในเรื่องของความคิดหลายๆอย่างเนี่ยมันต้องหาคำปรึกษานะหาคำปรึกษาจากใครสักคนเนี่ยเพื่อจะ เพิ่มในการตัดสินใจให้เกิดความสำเร็จมากขึ้นบางอย่างมันอาจจะคิดไม่ออกนะบางอย่างมันอาจจะจมอยู่กับความอะไรบางอย่างที่มันยังหาทางออกไม่ได้เมื่อมันได้รับการรับความช่วยเหลือเนี่ยมันทำให้คุณเฮ้ยเออว่ะทำไมไม่ทำอย่างนั้นเออว่ะไม่ทำอย่างนี้มันเหมือนมองในมุมต่างได้มากขึ้นในเรื่องของการกระทำแล้วก็ทำให้คุณเนี่ยสามารถจัดการหรือคลี่คลายปัญหาต่างๆเนี่ยไปได้ง่ายมากยิ่งขึ้นมันเหมือนกับการที่คุณเองเนี่ยจะไปทำอะไรก็ตามบางครั้งมันมองโฟกัสแค่เพียงแค่มุมเดียวนะพอมองหลายๆมุมแล้วปุ๊บเฮ้ยมันก็มีอีกหลากหลายทางออกที่จะแก้ไขในเรื่องของงานที่จะทำในปัจจุบันได้ด้วยเช่นกันนะครับอย่างที่2ต่อมาไพ่ขึ้นเป็น10ดาบนะครับในเรื่องของสิ่งที่เป็นความกังวลใจของตัวคุณด้วยนะในเรื่องของการที่มันอาจจะกลัวกังวลตัวเองจนเกินไปในเรื่องต่างๆนั้นทุกอย่างมันแก้ไขได้ด้วยความรู้ความสามารถของคุณเองที่มีทุนเดิมอยู่แล้วเพียงแค่ต้องก้าวเดินต่อทำต่อสร้างต่อนะในเรื่องปัญหาก็ต้องสู้ต่อเพื่อจะให้มันลุล่วงไปได้ด้วยดีในเรื่องของความรู้ในเรื่องของความสามารถต่างๆนั้นก็สบายๆได้เลยไม่ต้องไปคิดมากอะไรที่พลาดไปแล้วก็เพียงแก้ไขให้เรียบร้อยแล้วก็จัดการต่อทำต่อให้ไม่เกิดปัญหาที่มันเพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ เรามาดูสำหรับคนที่คิดจะเปลี่ยนงานนะครับโอกาสในห้วงช่วงนี้เป็นโอกาสที่ดีหรือเปล่านะครับสำหรับคนที่คิดจะเปลี่ยนงานไพ่ขึ้นในเรื่องโอกาสที่ยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะมันก็ยังส่งผลร้ายกับตัวคุณได้อยู่นะครับดังนั้นต้องเตรียมตัวให้ดีก็แล้วกันสำหรับคนที่คิดจะเปลี่ยนงานหรือเบื่องานเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ต้องตัดสินใจต้องคิดให้รอบคอบเพราะไพ่ขึ้นเป็นสีม่วงหมดเลยนะคือมันเป็นพลังงานที่มันยังเอาแน่นอนไม่ค่อยได้นะครับเปลี่ยนแปลงมีโอกาสที่จะเกิดผลเสียมากกว่าผลดีที่จะตามมาดังนั้นก็หากคิดจะเปลี่ยนงานหากคิดจะโยกย้ายงานในห้วงช่วงนี้ก็ต้องรอเอาไว้ก่อนนะครับเพื่ออนาคตที่ดียิ่งขึ้นโอกาสที่เปิดมากยิ่งขึ้นกว่านี้จะดีเสียกว่านะครับดูซิว่า ถ้าไม่เปลี่ยนล่ะเนี่ยไพ่ขึ้นมาเป็นการเฝ้ารอนะครับเฝ้ารอโอกาสเฝ้ารอเวลาเนี่ยไพ่ขึ้นไปรอเวลาแล้วมันสามารถที่จะย้ายได้ในอนาคตณตอนนี้เราทำปัจจุบันให้ดีที่สุดก่อนดีกว่าในเรื่องของหน้าที่การงานที่ทำในปัจจุบันมันก็ยังพอที่จะค่อยๆหาทางออกไปได้และค่อยๆหาช่องทางลู่ทางอีกหนึ่งครั้งก็แล้วกันนะครับ มาดูในเรื่องของไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับสำหรับคนที่ทำงานห้องช่วงนี้นะไพ่ขึ้นเป็นเทพเจ้านาจานะครับเรื่องของการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในสถานที่ทำงานนะครับแล้วก็อยู่อย่างสบายๆอยู่อย่างเรียบง่ายนะบางอย่างมันอาจจะคิดมากจนเกินไปเครียดเกินไปมันมาจากความพะวงนะความเครียดสะสมที่มาจากอดีตทำให้ตัวคุณเนี่ยรู้สึกปิดกั้นตัวเองบางครั้งมองอะไรมันก็ทุกข์ไปหมดนะครับบางครั้งมองอะไรมันก็รู้สึกทุกข์ไปหมดเพราะคุณตัดสินในเรื่องราวเหล่านั้นว่าเป็นความทุกข์ไปแล้วนะครับดังนั้นต้องปรับใจตัวเองสมัยมองในมุมใหม่ซะบ้างจะได้มีความสุขในการทำงานมากยิ่งขึ้นนะครับต่อมาไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของปีกุลในการมองโลกในแง่ดีดังนั้นเนี่ยการที่คุณมองโลกในแง่ลบจนเกินไปเนี่ยมันทำให้ในเรื่องของบรรยากาศในสถานที่ทำงานของตัวคุณมันรู้สึกทุกข์ไปหมดนะครับเศร้าสร้อยไปหมดนั้นต้องดึงจิตดึงใจสร้างพลังใจให้ตัวคุณให้ดียิ่งขึ้นและพลังงานดีๆเนี่ยที่คุณยับยั้งชั่งใจให้เกิดความสุขนะยับยั้งชั่งใจเรื่องทุกข์ที่คิดมากให้เกิดความสุขมากขึ้นเนี่ยในการทำงานมันก็จะเรียบง่ายสำเร็จมากขึ้นนะครับไม่มองถึงความเลวร้ายที่มันจะเกิดขึ้นมากจนเกินไปมองผลดีบ้างนะว่าคุณทำอะไรได้บ้างจัดการอะไรได้บ้างในคิดบวกซะบ้างเพื่อจะให้มีจิตใจที่ดีมีพลังใจที่มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วเราสามารถที่จะเสริมดวงนะครับกับเทพเจ้านาจานะครับแล้วก็กับพญานาคเพื่อเสริมให้เกิดความสำเร็จส่งเสริมความปังในเรื่องของการงานของเราให้มีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับช่วงนี้เป็นอย่างไรไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการศึกษาการหาความรู้เพิ่มเติมนะในเรื่องของธุรกิจที่ต้องมีการจัดการจัดสรรในปัญหาต่างๆที่มันเข้ามามีทั้งเรื่องบุคคลนะครับมีเรื่องของธุรกิจที่ทำอยู่มันต้องเสริมเพิ่มเติมให้มันเกิดในเรื่องของความปังมากขึ้นมันเป็นการที่เราเสริมเพิ่มเติมให้มัน เกิด จากรอยรั่วเกิดจากปัญหาที่มันผ่านพ้นมาและจัดการให้เรียบร้อยแต่อย่าไปฟังคำคนเยอะจนเกินไปลองดูความเป็นจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างจัดการได้อย่างไรบ้างบางครั้งบางคนที่คิด ได้แต่พูดแต่คนพูดมักไม่ได้ทำแต่คนทำคือตัวเราที่ต้องทำในปัจจุบันให้ดีดังนั้นเราต้องมองสิ่งที่มันเป็นปัจจุบันจริงๆว่าปัญหามันเกิดจากอะไรและค่อยๆแก้ไขนะครับอย่าไปฟังคนนู้นคนนี้คนนั้นมากจนเกินไปทำให้คุณรู้สึกสับสนไม่รู้จะแก้ไขอะไรก่อนดีนะครับก็ต้องระวังตรงนี้เหมือนกันดูซิไพ่แนะนำอะไรบ้างนะครับในเรื่องของธุรกิจในช่วงนี้ อย่างแรกมาครับไพ่ขึ้นเป็นราชาถ้วยนะครับราชาถือถ้วยเนี่ยเป็นพลังของการที่ คุณต้องริเริ่มสร้างสรรค์นะสิ่งต่างๆให้มันดีขึ้นนะครับต้องปรับใจตัวเราให้มีพลังใจมากขึ้นในเรื่องการจัดการเรื่องต่างๆเนี่ยมันก็ต้องเกิดจากการที่ถ้ามันทุกข์มันไม่สบายใจนะครับก็ต้องหาคนที่ไว้ใจได้จริงๆนะไม่ใช่ว่าคนที่พูดไปเรื่อยนะต้องเป็นคนที่มีประสบการณ์เพื่อจะแนะนำนะครับในเรื่องของธุรกิจให้คุณเนี่ยมองในสิ่งที่มันถูกต้องจริงๆแล้วก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาไปได้ไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของการที่มันแก้ไขได้แล้วมันก็รู้สึกดีรู้สึกมีความสุข happy กับสิ่งที่มันเจอทางออกแล้วก็มันไปต่อได้นะครับไพ่ขึ้นออกเดินทางคือไปต่อได้เลยในเรื่องของธุรกิจมันก็แก้ไขไปได้แต่ต้องมีคนมาช่วยเหลือเกื้อกูลให้มันเป็นการชี้แนะแนวทางนะครับไปหนทางที่ดี อย่างที่2ไพ่ขึ้นในเรื่องของเจ้าชายถือเหรียญนะครับในเรื่องของการที่มันต้องสร้างโอกาสนะสร้างสิ่งที่คุณเองเนี่ยอาจจะต้องมีการ คิดนะครับแล้วก็ตัดสินใจนะแล้วค่อยๆทำไปให้มันค่อยๆเป็นไปตามที่คุณต้องการมากขึ้นนะครับสิ่งที่คิดที่ทำเนี่ยบางทีมันเครียดเกินไปบางทีมันคิดเยอะเกินไปเนี่ยบางอย่างก็ต้องคิดนอกกรอบบ้างเพื่อจะหาทางออกบางครั้งมันคิดจมอยู่กับที่ตลอดเวลามันก็ต้องออกมาที่จะเฮ้ยพักผ่อนจิตใจไหมให้จิตใจดีขึ้นก่อนไหมให้ความเครียดลดก่อนไหมและค่อยๆแก้ไขปัญหาไม่งั้นเนี่ยไม่มีทางคิดอะไรออกเลยถ้าหากใจคุณยังตกอยู่ในภาวะอารมณ์ภาวะความทุกข์อยู่นะดังนั้นปรับใจตัวเองให้ดีมีพลังใจให้มากๆในการจัดการแก้ไขปัญหาไปได้ด้วยตัวคุณเองนะครับ มาดูในเรื่องของการลงทุนนะครับในหุ้นช่วงนี้สามารถลงทุนแล้วจะปังไหมดูซิลงทุนเป็นอย่างไรนะไพ่คือเป็นเรื่องของความเครียดในปัจจุบันมันมีเยอะนะครับการลงทุนมันมีโอกาสที่จะลงทุนผิดพลาดจากความเครียดแต่ถ้าหากเราควบคุมความเครียดได้นะครับเราปรับในเรื่องงานปัจจุบันนะธุรกิจปัจจุบันเนี่ยให้มันรุล่วงไปได้เนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะได้รับผลกำไรแต่ก็มีโอกาสพลาดสูงเหมือนกันจากความเครียดของคุณนะครับจริงๆอ่ะโชคโอกาสเนี่ยมันดีแต่ว่าต้องดูก่อนว่าเฮ้ยมันพร้อมที่จะบริหารจัดการไหมพร้อมที่จะลงทุนหรือเปล่าอยู่ที่ตัวคุณไม่ใช่อยู่ที่ในเรื่องของการลงทุนเพราะว่าตัวลงทุนในจังหวะในเดือนนี้มันค่อนข้างดีนะมีความปังพกไพ่ขึ้นเป็นทั้งพระพิฆเนศไพ่ขึ้นเป็นทั้งในเรื่องของการแบ่งเงินแบ่งทองก็มีโอกาสค่อนข้างมากเหมือนกันนะครับไม่ลงทุนเป็นอย่างไรไม่ลงทุนมันก็สามารถที่จะรอนะรอคอยได้นะครับแล้วก็จัดการจัดสรรเรื่อง งานปัจจุบันให้มันเรียบร้อยก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆศึกษาแล้วก็ค่อยดูจังหวะในอนาคตมันก็ไม่สายนะถ้าหากคุณมีอยู่ในภาวะเครียดก็ไม่ต้องไปเร่งรีบนะครับก็จัดการปัญหาให้เรียบร้อยในปัจจุบันก่อนแล้วค่อยๆลงทุนในอนาคตก็ได้ด้วยเช่นกันนะก็อยู่ที่จังหวะอยู่ที่ภาวะของพลังใจของแต่ละบุคคลด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับไพ่เตือนในเรื่องของจูชกหมายถึงเรื่องของ สิ่งที่มันเป็นธุรกิจที่มันเข้ามาเนี่ยมันมีคนที่มาหาผลประโยชน์กับคุณค่อนข้างมากนะครับก็ต้องคัดกรองคนที่เข้ามา ให้ดีก็แล้วกันเพราะว่ามันมีหลากหลายคนที่มาหาผลประโยชน์เหมือนกันนะแต่การหาผลประโยชน์เนี่ยคุณเองก็จะเข้าใจเองว่าเฮ้ยคุณคนนี้มาในรูปแบบที่จะมาเอาผลประโยชน์อย่างเดียวแต่ไม่ให้อะไรคุณเลยแบบนี้ก็ต้อง คัดออกทิ้งไปนะอย่าไปสนใจดีสุดต่อมาไพ่ขึ้นเป็นอินคู่เนี่ยคือมันมีเรื่องของผู้คนที่มันไม่ค่อยดีนักเท่าไหร่นะครับที่จะมาหาผลประโยชน์ดังนั้นมันเป็นเหมือนการคัดกรองก็แล้วกันใครที่คิดดีกับคุณใครที่ช่วยเหลือธุรกิจของคุณให้มันปังมากขึ้นเราก็เก็บคนเหล่านั้นเป็นมิตรแท้เอาไว้นะครับคนที่หวังผลแต่ได้หวังผลแต่สิ่งที่มันต้องการอะไรจากคุณบางอย่างแล้วไม่ช่วยอะไรคุณเลยเนี่ยก็ต้องปล่อยนะก็ต้องปัดออกจากชีวิตไปดีที่สุดเลยนั่นก็ต้องมีความเข้มแข็งทางจิตใจก็คือการมั่นใจตัวเองเข้าไว้นะครับอย่าไปสงสารคนมากจนเกินไปทำให้ในเรื่องของการสูญเสียในเรื่องของเงินทองในเรื่องของการลงทุนบางอย่างไปนะสงสารคนอื่นช่วยเหลือคนอื่นจนตัวเองเนี่ยต้องได้รับความเดือดร้อนอันนี้ก็ไม่ค่อยดีนักเท่าไหร่นั้นก็ต้องระวังให้ดีในเรื่องของการที่ จะมีผู้คนนำพาเรื่องความทุกข์นำพาเรื่องของความไม่สบายใจเข้าหาตัวคุณนะแล้วเนี่ย ในเรื่องการมูนะครับในช่วงนี้มีโอกาสก็ไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะครับเพื่อส่งเสริมให้มีจิตใจที่มีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นนะครับรวมไปถึงการสวดมนต์การนั่งสมาธิให้เรามีสติในการคัดกรองคนและจะรู้ว่าใครเนี่ยคิดดีหรือไม่คิดดีกับเราด้วยเช่นกันนะครับ